Canon R ร้อย ฮะ เรียกว่าเป็นตัวเล็กที่สุดของ Canon แล้วฮะ ตัวนี้บอกว่าเล็กสุดเบาสุด ถูกสุดแล้วก็คุ้มที่สุดฮะ ราคาถือว่า สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองฮะ แถมยังมีฟังก์ชันการถ่ายภาพครบๆสไตล์ Canon เลยนะ วิดีโอ โฟร์ เค ก็มีในตัวนี้ฮะ รวมถึงการถ่าย Time Lapse ที่รวมให้เลยที่เรียกว่า โฟร์ เค Time Lapse ตัวนี้มีเช่นกันนะ แต่ว่าถ้าคุณอาจจะมองหากล้องตัวหนึ่งเป็นกล้องที่ high-end หน่อยถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้เยอะหน่อยฮะ ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ฮะ ข้ามไปเลยก็ได้ฮะ และวันนี้ฮะผมจะมาพูดข้อดีข้อเสียของเขาฮะ ของ Canon R ร้อย นะ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ก่อนอื่นเลยฮะ ต้องแนะนำตัว R ร้อย ก่อนว่ามันเป็นกล้องที่ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะ เป็นเลนส์ kit ของเขามาพร้อมเลยฮะ เรียกว่าคุณจ่าย สองหมื่น กว่าบาท พร้อมใช้เลยนะ บนเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี ยี่สิบสี่ ล้านของเขาฮะ แต่ว่าตัวนี้นะ มันมีข้อสังเกตนิดนึงฮะ Canon กลับมาใช้ Digic แปด นะ ก็คือก่อนหน้านี้ Canon จะใช้ Digic X หมดเลยนะ ไม่ได้ยินคำว่า Digic เจ็ด Digic แปด มาค่อนข้างนานแล้วฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัว low cost สุดๆ สำหรับคนงบน้อยสุดๆนะ Canon ถอยไปใช้ Digic แปด ฮะ แต่ว่าก็ยังสามารถโฟกัสในที่มืดได้ถึงลบสี่ อี วี นั่นเองครับ ข้อที่สองครับ มาว่ากันถึงการโฟกัสของเขากันบ้างนะ ก็คือการโฟกัสของเขาเนี่ยถามว่าจับตาคนจับตาสัตว์อะไรได้ไหมฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็น Eco นะ ก็ยังสามารถจับตาคนรวมถึงหน้าคนได้นะ แต่ว่าถ้าจะจับสัตว์จับเครื่องบินรถยนต์อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวถัดไปที่สูงกว่าเขาอย่าง R ห้าสิบ ครับ ข้อที่สามฮะฟังก์ชันพื้นฐาน Canon ถือว่าให้มาในรูปแบบที่ครบๆเลยนะ แม้ว่ามันจะเป็นกล้องตัวเล็กสุดประหยัดสุดๆอะไรแบบนี้นะ แต่ว่า อี วี เอฟ สองล้านกว่าพิกเซลนะ รวมถึงจอด้านหลังล้านกว่าพิกเซลฮะ อันนี้ยังมีให้เห็นแล้วก็ผมลองแล้วเนี่ยลองส่องลองใช้ดูทั้งวันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเคอะเขินนะ เหมือนแบบว่ามันเป็นมาตรฐานที่ Canon เซตไว้แล้วฮะ ก็ใช้ไปเนี่ยลองส่องไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมัน cover น้อยหรือว่ามันแย่หรือว่ามันช้าอะไรแบบนี้ก็ถือว่า Canon คงมาตรฐานไว้แม้จะเป็นตัวเล็กสุดครับ ข้อที่สี่ฮะการ continue focus ของเขาฮะต้องบอกว่ากล้องตัวเล็กสุดฮะผมย้อนไปถึงตัวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดี ฮะหรือว่า สองพัน ดี ที่อาจจะไม่ได้เป็นที่หวือหวานะตอนที่เขาเป็น ดี เอส แอล อาร์ ฮะตอนนั้นเนี่ยราคาก็ประมาณนี้ฮะหมื่นกว่า สองหมื่น ประมาณนี้ สองหมื่น เศษๆอะไรแบบนี้ฮะตัวนี้ การ continue ของเขาฮะผมว่าคาดหวังว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะประมาณสามเฟรมอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าตัวนี้ฮะฟังให้ดีฮะเขาให้มาถึง หกจุดห้า เฟรมด้วยกันในโหมดซิงเกิลนะคือโฟกัสทีเดียวแล้วก็ถ่ายจืดๆๆเนี่ยได้ถึง หกจุดห้า นะแล้วก็ถ้าเป็น servo ฮะจับวัตถุตามติดคนอะไรแบบนี้ก็ได้สามเฟรมฮะอันนี้ลดลงมานั่นเองครับข้อที่ห้าครับในส่วนของวิดีโออย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมี โฟร์ เค มาให้ด้วยนะแล้วก็เฟรมของเขาฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะถามว่า โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรมทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าเขาจะ crop ลงมานิดนึงนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรื่องของความสามารถระบบประมวลผลของเขานั่นเองนะก็คือได้แค่ โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรมแหละแต่ว่ามันจะ crop นิดนึงนะแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมชอบเลยคือโหมด High Frame Rate เขามีให้ด้วยฮะก็สามารถถ่ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นะแต่ว่าเสียดายนิดนึงนะมันไม่ได้เป็น Full เอช ดี นะมันเป็นแค่ เอช ดี ฮะเจ็ดสองศูนย์นะแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเจ็ดสองศูนย์ถามว่าคนที่ซื้อกล้องราคานี้ไปถามว่าเอาไป slow เนี่ยเจ็ดสองศูนย์พอหรือยังที่จะดูกันเองดูเล่นหรือว่าสามารถอัปโหลดให้เพื่อนดูอะไรแบบนี้ฮะเจ็ดสองศูนย์ถือว่าใหญ่เพียงพอแล้วครับถามว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่เป็นสาย vlog โดยตรงไหมฮะผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะว่าคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยถ้าคุณจะ vlog เป็นถือออกไปถ่ายทำคอนเทนต์ค่อนข้างจริงจังนะมันอาจจะเป็น อาร์ ห้าสิบ นั่นเองฮะ Canon เนี่ยวาง position ของ อาร์ หนึ่งร้อย เป็นตัวที่เป็นกล้องถ่ายภาพปกติที่รองลงมาเลยนะก็คือเหมือน eco สุดๆอะไรแบบนี้ฮะแต่ถามว่าโหมดวิดีโอที่เขายังอำนวยความสะดวกให้อยู่ฮะผมยกเป็นสองประเด็นนะอันแรกที่ผมชอบเลยคือถ่ายเป็นแนวตั้งได้ฮะหมายความว่าคุณถ่ายวิดีโอแนวตั้งอย่างนี้นะไฟล์มันจะออกมาเป็นแนวตั้งเลยไม่ต้องไปกลับอีกทีนะก็เป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วก็ตัวนี้ยังคงอยู่นั่นก็คือ Movie Zoom Digital ฮะก็คือสามารถที่จะซูมไปเลย สิบ เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ตอนที่คุณถ่ายวิดีโอนะก็คือสามารถที่จะกดฮะตอนนี้คือไม่มีนิ้วให้ลูดแล้วนะแต่ตัวนี้ฮะจะเป็นปุ่มกดฮะก็ยังมี tele wide ที่เป็น digital zoom ให้อยู่ในโหมดวิดีโอฮะอันนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคข้อเจ็ดฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆอีกอันหนึ่งนะนั่นคือ โฟร์ เค Time Lapse ฮะตัวนี้ใช้ง่ายมากๆนะใครที่ไม่เคยถ่าย Time Lapse ถือว่าเป็นมือใหม่เลยซื้อกล้องราคา สองหมื่น กว่าบาทไปฮะถ้าคุณถ่ายแล้วมันเอาต้องไปเอาไปรวมเองในคอมอะไรแบบนี้ฮะหลายคนอาจจะข้ามฟังก์ชันนี้ไปเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากนะ Time Lapse ก็คือเวลาที่เราถ่ายใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าเมฆเคลื่อนคนเดินเร็วๆอะไรแบบนี้ฮะตัวนี้มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Time Lapse Movie โฟร์ เค ด้วยนะพอคุณกดเข้าไปแล้วเนี่ยผมชอบมากๆตรงที่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆก็คือมันจะมีซีนหนึ่ง สอง สามให้เลือกเลยนะซีนหนึ่งเขาก็บอกว่าสำหรับแบบคนเดินอะไรที่มันแบบว่าเคลื่อนไหวนิดนึงนะค่อนข้างเร็วอะไรแบบนี้ฮะซีนสองสำหรับเมฆฮะเคลื่อนช้าๆหน่อยนะแล้วก็อันที่สามเนี่ยสำหรับอะไรที่เคลื่อนช้ามากๆนั่นเองนะพอคุณกดไปปุ๊บเนี่ยมันแทบจะตั้งให้ทุกอย่างเลยนะแล้วก็คุณก็แค่กดเริ่ม record แค่นี้เองฮะมันก็จะ ถ่ายไปเลย แล้วก็รวมให้ด้วยฮะ ง่ายๆแค่นี้เองมันก็ได้ Time Lapse แล้วฮะ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นะ อันนี้ถือว่า Canon ทำได้ดีนะ เพราะว่ากล้องรุ่นโปรๆของหลายค่ายเนี่ย Time Lapse มันยังเป็น Interval ถ่าย Interval อยู่นะ แต่คุณต้องไปรวมเองในคอมมา อันนี้ถือว่าเอาไปเล่นได้เลยสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ ข้อที่ แปด ฮะ โหมด Hybrid Auto ของเขาฮะ อยู่ตรงนี้นะ มันไม่ใช่โหมดแบบว่าถ่ายภาพ auto นะ แต่ว่าอันนี้ฮะ มันจะเหมือน video story ก่อนหน้านี้ที่ Canon เขาทำออกมานะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ฮะ ก็คือเวลาที่เราเล็งกล้องถ่ายไปทั้งวันอะไรแบบนี้ฮะ video story นะ เขาจะเหมือน cap เป็นวิดีโอสั้นๆมาฮะสามวิสี่วิอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มาเรียงต่อกันทั้งวันนะ เวลาที่เราไปถ่ายภาพมาทั้งวันเนี่ย ตอนเย็นกลับมามันจะเหมือนมีวิดีโอก้อนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเลยนะ เราก็กดดูอะไรแบบนี้ฮะ มันก็จะเป็น moment ตอนที่เราส่องกล้องไปก่อนที่เราจะถ่ายอะไรแบบนี้มาเรียงร้อยตัดต่อให้เราเลยฮะ วันนี้ถ่ายมาเสร็จปุ๊บก็มากดวิดีโอดูทั้งวันได้เลยนะ แต่ว่า Hybrid Auto ตรงนี้ฮะ สิ่งที่ผมเห็นว่ามันต่างเลยนะ คือมันจะคัดแค่บางภาพมา ก่อนหน้านี้ video story เนี่ยทั้งวันเลย คุณถ่ายร้อยภาพมันมาทั้งร้อยวิดีโอเลยฮะ หลายคนอาจจะบ่นว่ามันยาวไปนิดนึงนะ โอ้โห รู้สึกว่าบางภาพมันอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากก็ใส่มาหมดเลย อันนี้ Canon เขาจะคำนวณให้เลยนะว่าภาพไหนสวยน่าสนใจอะไรเงี้ยเขาก็ถึงเอามาใส่ในนี้ครับ ข้อที่เก้าฮะ ตอนนี้ Canon เหลือแบตแค่ สอง รุ่นแล้วฮะ อย่างในตัวนี้คือ แอล พี อี สิบเจ็ด นะ ก็ถือว่าเป็นแบตตัวรองลงมาฮะ แต่ถามว่ามันเท่ากับตัวก่อนหน้านี้ที่ใหญ่กว่าเขานะ ทั้ง อาร์ ห้าสิบ อาร์ สิบ อะไรพวกนี้ฮะ ก็ใช้ แอล พี อี สิบเจ็ด เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นแบตมาตรฐานที่เล็กลงมาหน่อยฮะ ส่วนตัวท็อปท็อปเขาก็ใช้ แอล พี อี หก นะ ตอนนี้เหมือนมี สอง รุ่นแล้วฮะ ข้อดีก็คือแบตมันค่อนข้างเก่งเลยแหละ แล้วก็ถ้าคุณจะย้ายรุ่นอะไรแบบนี้ในอนาคตอาจจะ trade turn นู่นนี่นั่นนะ ตอนนี้แบตเขาเหลือแค่ สอง รุ่นเท่านั้นเองฮะ ในตระกูล R นะ มันทำให้คุณเนี่ยอาจจะใช้แบตเยอะแยะเลย สาม ก้อนถูกไหมก็ใช้แบตเดิมได้รวมถึงที่ชาร์จเดิมได้นั่นเองครับ อาร์ ร้อย ฮะ อย่างที่บอกว่าเล็กสุดเบาสุดฮะ น้ำหนักของเขาแค่ สามร้อยห้าสิบหก กรัมเท่านั้นเองฮะ เบากว่า อาร์ ห้าสิบ รุ่นพี่ของเขานะ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ดี สองพัน ดี พวกนี้ฮะ ตัวนี้เบาสุดเล็กสุดเลยนะ body เนี่ยใกล้เคียงกับ อาร์ ห้าสิบ เลยนะ คือขนาด Dimension เนี่ยแทบจะเท่ากันหมดเลยนั่นเองนะ แต่ว่าทำน้ำหนักได้เบากว่านั่นเองครับ ว่าหนึ่งข้อดีไปแล้วฮะ ทีนี้มาว่าถึงจุดด้อยของเจ้า Canon อาร์ ร้อย กันก่อนนะ ข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของการสั่นนะ อย่างที่เรารู้กันฮะว่ากล้องที่มันเป็น Eco ราคาเบาๆเนี่ยเขาจะตัดการสั่นใน body ออกนะ ตัวนี้ไม่มีการสั่นแบบที่เป็นแบบว่าจริงจังอยู่ในกล้องนะ เขาก็จะไปอาศัยเลนส์ที่มีการสั่นมี ไอ เอส นั่นเองนะ แต่ว่าก็มีโหมดดิจิตอลที่เป็นเรียกว่าดิจิตอลกันสั่นนะ ก็คือมันก็จะ crop ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แล้วก็ ยังมีโหมด Enhance อีกด้วยฮะ ก็คือเพิ่มการกันสั่นเข้าไปอีกนะ คือกันมากกว่าตัวธรรมดานะ แต่ว่ามันก็จะ crop ลงไปอีกนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ โอ้โห เรียกว่าใครที่จะใช้เลนส์มุมกว้างๆอยู่นะ ถ้าไป crop ด้วยดิจิตอลมากๆเนี่ย มันก็กลายเป็นแบบว่า tele กันไปเลยทีเดียวครับ ข้อต่อไปฮะ ถึงแม้ว่าจอเขาเนี่ยจะได้มาตรฐานนะ คมชัดอะไรปกติหมดเลยฮะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับกล้อง Canon ในตระกูล R ของเขานะ ที่สามารถทัชจอได้ฮะ แล้วก็จอเนี่ยสามารถพลิกออกมาด้านข้างได้อะไรแบบนี้ฮะ ตัวนี้ไม่มีทัชเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยฮะ รวมถึงจอเนี่ยจะ fix แบบนี้เลย ไม่สามารถพลิกออกมาด้านข้างอะไรได้เลยฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ติดสองข้อนี้ฮะ ข้อนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นจุดด้อยของเขาครับ ข้อต่อมาฮะ เนื่องจากมันเป็นกล้อง Eco นะ ฟังก์ชันหนึ่งที่ตัดออกไปเลย นั่นคือการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี ของเขานั่นเองฮะ ตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี นะ ไว้ sync ข้อมูลกับคอมนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าถ้าจะมาชาร์จผ่านกล้องอะไรแบบนี้ ตัวนี้ตัดไปได้เลยครับ นอกจาก ยู เอส บี ซี ของเขาจะไม่สามารถชาร์จตรงได้แล้วนะ เสียบตรงกับคอมเพื่อ stream ลงไปในคอมเลยก็ทำไม่ได้ฮะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยเพิ่งจะมาทำได้ใน Canon R หก Mark ทู เป็นต้นมานะ ลงมาด้านล่างเนี่ยทำได้หมดเลยฮะ ตัวนี้เป็น Eco จริงๆฮะ ตัดในส่วนของวิดีโอออกไปเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้คอนเซปต์สำหรับกล้องไลฟ์สดมี webcam mode อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเอาไป stream ในคอมใช่ไหม คุณก็ต้องต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองฮะ แล้วก็หา Capture Card สักตัวครับ ข้อสุดท้ายฮะ Hot Shoe ของเขาเป็นแบบธรรมดา ห้า pin นะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ในตระกูล R ทั้งหมดนะ เป็น Hot Shoe แบบใหม่แล้ว เป็นดิจิตอลหมดแล้วฮะ แต่หลายคนก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ ความจริงแบบ Hot Shoe เนี่ย หลายคนแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำฮะ แฟลชที่มาต่อเสริมยังไม่เคยมีเลยฮะ อย่าว่าถึงไมค์ต่างๆที่ไม่ต้องใช้พวกสายนะ ก็หลายคนไม่ได้ติดตรงนี้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งฮะ อย่างที่บอกว่ามันเน้นถ่ายภาพจริงๆ ก็คือมีพอร์ตไมค์แต่ไม่มีพอร์ตหูฟังฮะ อันนี้ก็เป็นปกติของกล้องรุ่นล่างๆนั่นเองครับ Canon R ร้อย ฮะ น้องเล็กสุดในตระกูล อาร์ เอฟ ของ Canon นะ เรียกว่าเป็น เอ พี เอส ซี ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ฮะ และที่สำคัญคือราคามันเบามากๆฮะ ผมเปรียบเทียบให้ดูฮะ ถ้าในโซนที่คุณไปใช้ zv วัน Mark ทู ของ Sony เนี่ย เป็นกล้องเหมือนแบบ compact เล็กๆ เซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วเลยนะ ราคาครับเปิดตัวมา สองหมื่นเก้าพัน อะไรแบบนี้เลยนะ ตอนนี้ก็สไลด์ลงมานิดหน่อยเหลือ สองหมื่นแปดพัน นะ แต่ตัวนี้นะ ก็เปิดมา สองหมื่น กลางๆนะ พอออกไปสักพักราคาก็อาจจะลงมาเหลือ สองหมื่น ต้นๆนะ เรียกว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยครับ เพราะราคาตัวนี้เนี่ยมันก็ไปชนกับ zv อี สิบ ของ Sony เลยนะ zv วัน Mark ทู มันก็เลยเหมือนแบบเป็นเซ็นเซอร์เล็ก แต่ว่าราคาสูงนิดนึงอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสาย Canon ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ Eco ประหยัดสุดๆนะ ก็เหมาะกับใครฮะ เหมาะกับคนที่เพิ่งฝึกหัดถ่ายรูปอาจจะยังถ่ายรูปไม่เป็นเลยนะ อยากได้โหมด auto ถ่ายภาพอย่างเดียวนะ ไม่เน้นวิดีโอมากมายก่ายกองฮะ เน้น vlog เน้น เอ่อตัว เอช ดี อาร์ อะไรโหดๆในโหมดวิดีโอทั้งหลายอาจจะไม่มีเลยนะ แล้วก็ถ้าคุณไม่ติดในส่วนของจอนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าสายต้องสัมผัสจอพลิกจอออกมาหนุนนี่นั่นนะ ตัวนี้เขาตัดออกหมดเลยนะ แล้วก็ทำให้กล้องมัน eco ถูกมากๆสำหรับมือใหม่จริงๆนะ รวมถึงอาจจะเป็นกล้องตัวที่สองด้วยนะ กล้องสำรองอะไรแบบนี้มีติดกระเป๋าไว้ฮะ คุณอาจจะมี Full frame ตัวหนึ่ง เอ พี เอส ซี ตัวหนึ่งนะ สำหรับแบบว่าเออถ่ายอะไรที่มันแบบว่ามี crop factor นิดนึงอะไรแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ราคาน่าสนใจมากๆฮะ และถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ